สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์ สดใส วันนี้มาวิทน้ำหลังจากฉีดยาคุมฆ่าหญ้าไปได้สองวัน ก็มาวิทน้ำใส่นะคะ ตอนนี้ได้ข้าวน่าจะได้ประมาณสิบสองวัน สองวันแล้ว ดูบรรยากาศ ที่เราจะติด จะติดกับบ่อสาธารณะค่ะ นี่อากาศดี ข้าวเราก็โตแล้ว มองใกล้ๆมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องดูเป็นทิวๆ เรากำลังวิทน้ำ ที่ประมาณสิบไร่นี่ก็แค่เช้าถึงเย็น เดี๋ยวก็เต็มแล้วค่ะ ดินเราก็ยัง อืม เขาเรียกอะไรนะ ดินไม่ได้แห้งมาก ตอนนี้น้ำเริ่มมาละ เริ่มไหลมาละ ไหลตามร่องมาแล้ว เย็นๆก็เต็ม น้ำเริ่มไหลมา อันนี้คือ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร บ่อสาธารณะ ค่ะ เราก็จะติด แต่เราไม่ได้วิทน้ำจากนี่นะคะ เราวิทน้ำจากตรงนี้ ถนน ติด ติดคลองชลประทาน เนี่ยค่ะ น้ำเริ่มไหลแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวข้าวตรงไหนที่มัน ต้นเล็กๆ เราก็จะใช้ปุ๋ยยูเรียหว่าน อันนี้เตรียมมาแล้ว เตรียมเครื่องมารอแล้ว เครื่องหว่านปุ๋ย ไม่ได้หว่านเองนะคะ สามีเป็นคนหว่าน เนี่ยค่ะ น้ำเริ่มเข้ามาแล้ว อย่างเงี้ย แอ่งอย่างเงี้ยที่แบบ อย่างเงี้ย ข้าวก็จะจม เราก็จะหว่านยูเรียให้มันแบบเหมือนเหมือนให้ข้าวมันทะลึ่งขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เครื่องหว่านปุ๋ย อืม อันนี้เราวิทน้ำจากนี่นะคะ อันนี้คลองชลประทาน ค่ะ เราก็วิทน้ำเครื่อง เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อันนี้คือที่สำนักพักพิง เฝ้าเครื่องค่ะ เราวิทน้ำเข้ามา เราจะวิทน้ำมันไปยันนู้น เนื้อที่เราก็สิบไร่นะคะ นี่น้ำเริ่มเข้าแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องกัดปุ๋ยตรงไหน ตรงทางน้ำเข้า เพราะว่า ตรงนี้ก็ ข้าวก็จะจมหน่อย เอจ้า บรรยากาศ ดีมาก เสบียงพร้อม นี่นะคะ ชีวิตชาวนา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ